รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ ชาวส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนากับดิฉันดาวอภิสราค่ะ ปัญหาของการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ เป็นปัญหาสำคัญในปัจจุบันของชาวนาไทยค่ะ เนื่องจากว่ามีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่เพียงพอกับความต้องการนะคะ การส่งเสริมให้สหกรณ์ค่ะ เป็นแหล่งของการผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพอย่างมืออาชีพ โดยมีตราสินค้าเป็นของตนเอง เพื่อลดการสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวราคาแพงจากบริษัทเอกชนเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ดังนั้นทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ ก็พยายามที่จะสนับสนุนนะคะ ทั้งงบประมาณนะคะ รวมไปถึงการส่งเสริมบุคลากร แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เพื่อให้สหกรณ์นั้นมีความพร้อมนะคะ ในการที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพได้ด้วยตนเองค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักนะคะ กับสหกรณ์การเกษตรแห่งหนึ่งที่เขามีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพด้วยตัวเอง รวมไปถึงมีการผลิตข้าวสารคุณภาพนะคะ ในนามตราถุงทองค่ะ แต่ว่าจะเป็นสหกรณ์การเกษตรที่ไหนรายละเอียดมีอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามนะคะ ส่วนช่วงนี้ไปทั่วถิ่นแดนสหกรณ์กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะทั่วถิ่นแดนสหกรณ์วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนมาฝากคุณผู้ชมนะคะ นับตั้งแต่ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มีพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 ให้ดำเนินการส่งเสริมวิธีการสหกรณ์ให้แพร่หลายไปยังเด็กนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกรมส่งเสริมสหกรณ์ในฐานะหน่วยงานที่รับสนองพระราชดำริเรื่องการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ให้กับนักเรียนได้ดำเนินการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเรื่องการสหกรณ์ให้กับเด็กและเยาวชนอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ
ขณะนี้เรามีโรงเรียนในเขตทุรกันดารแล้วก็โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประมาณ500กว่าแห่งทั่วประเทศ กิจกรรมต่างๆเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนโครงการเหล่านี้ให้ไปสู่ความสำเร็จ เนื่องจากโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในเขตพื้นที่ชายแดนเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ต่อกับประเทศเพื่อนบ้านและอยู่ในถิ่นทุรกันดารค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ทำกินแล้วก็การศึกษา โดยเฉพาะการศึกษาเนี่ยเราให้ความสำคัญมากในเรื่องของการจัดกิจกรรมนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทุกแห่ง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการรวมกลุ่มกันมีประโยชน์อย่างไร การรู้จักเป็นระบบประชาธิปไตยเบื้องต้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนอกเหนือจากกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนแล้วเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับโรงเรียนปริยธรรม ซึ่งให้พระสงฆ์เนี่ยเป็นแกนหลักสำคัญในการเผยแผ่กิจกรรมและวิถีสหกรณ์นะครับแล้วในกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการสอนหนังสือ แล้วก็การประกอบอาชีพต่างๆ โดยเฉพาะ สอนให้เขารู้จักการรวมกลุ่ม แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญที่กรมจะต้องขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายให้ได้ เพราะคนเหล่านี้จะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาบ้านเมืองต่อไปในอนาคต
นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าหากเราสามารถปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน มีความเข้าใจในวิธีการสหกรณ์ผ่านกิจกรรมที่ต้องลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้พวกเขาเห็นความสำคัญของการออม รู้จักการทำงานร่วมกัน และรู้จักใช้หลักประชาธิปไตยในการเสนอแนะเรื่องต่างๆ เพื่อให้ระบบสหกรณ์เดินหน้าพัฒนาประเทศ ไปสู่ความเข้มแข็งและมั่นคงต่อไปแต่สำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร การคมนาคมไม่สะดวก ทำให้นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ดังนั้นนอกจากจะให้ความรู้แล้วยังต้องให้เรื่องของโอกาสอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมดีๆ อย่างโครงการคลายหนาวให้น้องน้อยบนดอยสูงที่จังหวัดตากค่ะ
ในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตากนะครับ ก็มี สหกรณ์ ในส่วนที่ดูแลรักษาดูแลส่งเสริมอยู่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ คือทั้งหมดก็อยู่ประมาณ 53 โรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นโครงการของสมเด็จพระเทพนะครับ แล้วเราก็มีน้องๆที่คอยไปดูแลก็คือโครงการของกพดเนี่ยไปในถิ่นทุรกันดารทั้งหมดไปนอนกลางดินกินกับทรายกินกับเด็ก จึงได้รู้ว่าเด็กเขาขาดอะไรอีกเยอะมากมาย เรายังมีอะไรเยอะเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำโครงการคลายหนาวให้น้องๆบนดอยสูง เพราะเราเห็นว่าเมื่อเราไปส่งเสริมแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าเด็กบางทีไม่มีเสื้อผ้าใส่รองเท้าไม่มีนะครับ เราก็จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา ปีนี้เป็นปีที่3นะครับเราก็จัดหมุนเวียนไปในแต่ละโรงเรียนนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริม แล้วก็เพื่อช่วยเหลือ แล้วก็เพื่อที่จะ เยียวยาความหนาวเย็นความทุกข์ลำบากเนี่ย
นับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่มาจากการร่วมแรงร่วมใจกันของคนในขบวนการสหกรณ์เพื่อสร้างโอกาสและให้กำลังใจแก่เด็กนักเรียนในโรงเรียนตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มุ่งหวังจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารตลอดจนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการเรียนรู้ด้านการสหกรณ์ไปปรับใช้กับวิถีชีวิตประจำวันและเติบโตเป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไปนั่นเองค่ะ
สวัสดีเจ้า วันนี้เอพาคุณผู้ชมมาแอวเหนืออีกแล้วล่ะเจ้าแหมเพราะว่าวันนี้นี่นะคะ จะขอพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ถึงบทบาทและศักยภาพของสหกรณ์แห่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือสหกรณ์การเกษตรเชียงแสนจำกัดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขามีกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากลโลกเชียวนะคะ คุณผู้ชม
ไม่มันทำอะไรครับ
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าแต่ท่านผอ.อเนกค่ะวันนี้มาดูแลเรื่องอะไรบ้างคะเนี่ย
ครับวันนี้ รับมอบจากท่านสหกรณ์จังหวัดให้มาติดตามงานส่งเสริมโครงการเมล็ดพันธุ์ของสหกรณ์การเกษตรเชียงแสนจำกัด
ค่ะ แล้วแบบนี้เรื่องที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วต้องมาเป็นประจำเลยคือเรื่องอะไรบ้างเหรอคะ
มีงาน นโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์เกี่ยวกับ มาตรฐานของทางสหกรณ์ ซึ่งสหกรณ์การเกษตรเชียงแสนเป็นสหกรณ์ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ในปีที่ผ่านมา และปีต่อไปก็ต้อง มาส่งเสริมแนะนำให้รักษา ระดับมาตรฐานให้คงไว้
แล้วอย่างเกณฑ์มาตรฐานของเรื่องข้าวล่ะคะเมล็ดพันธุ์ข้าวทราบมาว่าที่นี่เนี่ยนะคะมีเมล็ดพันธุ์ข้าวซึ่งมีกระบวนการผลิตที่ได้คุณภาพด้วย
ปัจจุบันนี้ทางสหกรณ์ได้มีโครงการ GAP เป็นการปลูกข้าวปลอดภัยเพื่อรองรับกับโรงสีซึ่งผ่าน GMP และรับสมัครสมาชิกของสหกรณ์เข้าร่วมโครงการและมาตรฐานของทางสหกรณ์เราจะกำหนดราคาไว้จะสูงกว่าราคาท้องตลาดไปประมาณกิโลละ1 บาทแต่มีกติกาว่าจะต้อง ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าที่ส่งเสริมของสหกรณ์นะครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยจุดเด่นของสหกรณ์การเกษตรเชียงแสนจำกัดนี่คืออะไรเหรอคะ
ตอนนี้ก็ทางสหกรณ์ได้ผลิตข้าว เป็นโลโก้ ข้าวถุงทองซึ่งเคยประกวดชนะเลิศจากกรมการค้าภายในเมื่อปี 47 ระดับประเทศปัจจุบันนี้สามารถส่งออกให้กับตลาดในต่างจังหวัดประมาณเดือนละ120 ตันภายในจังหวัดอีกเดือนละ80 ตัน
แสดงว่าเป็นข้าวที่ได้รับการยอมรับจริงๆแบบนี้เนี่ยอยากจะเห็นแล้วค่ะว่ากระบวนการผลิตนั้นเขามีการผลิตอย่างไรถึงได้ข้าวที่มีคุณภาพขนาดนี้ท่านผอ.พอจะพาไปชมหน่อยได้ไหมอะคะ
ครับ ครับตอนนี้ได้นัดผู้จัดการกับทางท่านประธานกรรมการนะครับเดี๋ยวเชิญทางคณะของเราไปเยี่ยมชมได้เลยครับ
โอ้ยขอบพระคุณค่ะงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ด้านนี้เลยนะคะ
หลังจากที่เอ๋ได้เห็นกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพแล้วเอ๋รู้สึกชื่นชมมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมที่สหกรณ์แห่งนี้สามารถนำระบบสหกรณ์มาประยุกต์ใช้จนสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามาคุยกับบุคคลที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สหกรณ์แห่งนี้ประสบความสำเร็จกันดีกว่าค่ะนั่นก็คือคุณเจริญฤทธิชัยชัยรินทร์ค่ะซึ่งเป็นผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเชียงแสนจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๋ขออนุญาตเรียกว่าพี่เล็กเลยแล้วกันนะคะ
ครับได้ครับ
พี่เล็กคะก่อนอื่นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่มาของโครงการนี้ค่ะเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะกับการเน้นให้ เกษตรกรหันมาปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพอะค่ะ
ก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2538 นะครับ คือทางสหกรณ์เราเนี่ยถูกคัดจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว สหกรณ์เชียงแสนก็เป็นสหกรณ์หนึ่งที่เราผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วเราคิดว่าเอ๊ะถ้าสหกรณ์มาผลิตเมล็ดพันธุ์แล้วมีคุณภาพเนี่ยข้าวที่ชาวนาหรือว่าสมาชิกปลูกเนี่ยคุณภาพมันจะต้องดีกว่าแน่นอน ดังนั้นก็เลยเป็นตัวจุดหนึ่งที่เริ่มให้เราทำในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
แล้วทุกวันนี้ทางสหกรณ์มีเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์อะไรบ้างอะคะ
นะครับ เมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกมีอยู่ 2 พันธุ์นั่นก็คือพันธุ์แรกก็คือพันธุ์เหนียวกข6อีกพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นข้าวเจ้าหอมมะลิซึ่งข้าวเจ้าหอมมะลิเนี่ยก็คือจะมีอยู่2ชนิดพันธุ์ที่เราส่งเสริมอยู่นั่นก็คือพันธุ์กข15กับขาวดอกมะลิ105นะครับก็พูดง่ายก็คือพูดความจริงก็คือเราปลูกพันธุ์ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าแต่ข้าวเจ้าเราส่งเสริมอยู่2พันธุ์ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวส่วนหนึ่งก็คือราคาที่ทางสหกรณ์ให้นั่นก็คือหมายความว่าถ้าใครผ่านเรื่องของการวิเคราะห์มาตรฐานเหมือนกับขั้นตอนที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าถ้าผ่านขึ้นมาปุ๊บเนี่ยราคาส่วนหนึ่งจะมีราคาบวกตั้งแต่ 10% 20% ถึง 25% ในราคาเพิ่มของราคาที่เรารับซื้อในราคาขั้นต้นของราคาท้องตลาด
โอ้ ค่ะ
นะครับ
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าสมาชิกเข้ามาสู่โครงการแล้วสิ่งที่เขาต้องทำนี่มีอะไรบ้างขั้นตอนเป็นยังไงอะคะ
เราจะมีการเสริมเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการปลูกทุกปีเรื่องของการอบรมเสริมเรื่องของเทคนิคสมัยใหม่อะไรต่างๆที่เชิญทางศูนย์วิจัยข้าวอะไรต่างๆที่เข้ามาดูแลให้กับเราด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเกษตรกรจะต้องมีความขยันขันแข็งพูดง่ายก็คือทำอย่างไรให้ในตัวที่เขาผลิตแล้วก็มี เพิ่มมูลค่าให้กับทางสหกรณ์แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุด นะครับ
ดูแล้วค่อนข้างจะต้องมีหลายกระบวนการพอสมควรแต่กว่าจะสำเร็จได้เนี่ยนะคะเอ๋เชื่อว่าจะต้องมีคนที่ให้การสนับสนุนนั่นก็คือกรมส่งเสริมสหกรณ์และแบบนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ให้การช่วยเหลือยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์นี่คือเขาจะสนับสนุนเงินอัตราดอกเบี้ยต่ำให้กับทางสหกรณ์เพื่อให้กับสมาชิกกู้อีกทีหนึ่งในอัตราดอกเบี้ยต่ำหรือว่ากู้มาเพื่อรับซื้อคืนและอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีโครงการยกระดับ ในเรื่องของการกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีหมายความว่าทางสหกรณ์ผลิตเมล็ดพันธุ์ออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยทางสหกรณ์ขายได้จำนวนเท่าไหร่ทางกรมเขาก็จะมีในเรื่องของเงินอุดหนุนให้กับทางสหกรณ์ด้วยทางสหกรณ์ได้รับงบสนับสนุนเรื่องของการสร้างโรงสีได้รับงบสนับสนุนในเรื่องของการสร้างโรงคัดเมล็ดพันธุ์นะครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนมาโดยตลอดจนตอนนี้นี่นะคะมีตราสินค้าเป็นของตัวเองนั่นก็คือข้าวตราถุงทองทำไมเราถึงต้องมีการสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมให้มีเครื่องหมายทางการค้าเป็นของตัวเองของทางสหกรณ์ด้วยล่ะคะ
ใช่ครับ ครับ สัญลักษณ์ที่ทางสหกรณ์ นำมาทำนั้นก็คือเรื่องของถุงข้าวกับรวงข้าวที่ล้อมรอบซึ่งเป็นบรรพบุรุษของสหกรณ์เนี่ยเขาทำ เป็นโลโก้ในเรื่องในส่วนของข้อบังคับเพราะฉะนั้นเราเปิดดูว่าเอ๊ะในส่วนถ้าเราจะทำแบรนด์หรือทำตราสินค้าของสหกรณ์น่าจะเอาตัวนี้ออกมาเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักก็เลยคิดค้นว่าน่าจะเป็นข้าวตราถุงทองทั้งเมล็ดพันธุ์ตราถุงทองแล้วก็ข้าวสารเจ้าตราถุงทองด้วยครับ
และแบบนี้สมาชิกสหกรณ์เขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการที่เขามีตราสินค้าเป็นของตัวเองล่ะคะ
สิ่งแรกเลยก็ในเรื่องของความภาคภูมิใจว่าเขาเป็นเจ้าของแล้วเขามีสินค้าที่เขาผลิตขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จำหน่ายให้กับเกษตรกรทั่วไปหรือประชาชนทั่วไป อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของมูลค่าเพิ่มที่เขาจะรับในการกลับคืนว่าถ้าเขาซื้อสินค้าของสหกรณ์นะสิ้นปีสหกรณ์มีกำไรก็สามารถที่จะนำตัวนี้เฉลี่ยคืนให้กับตัวเองด้วย
แล้วทุกวันนี้เนี่ยนะคะได้มีการวางแผนกันไว้ไหมคะว่าในอนาคตเนี่ยอยากจะมีอะไรที่ทำเพื่อสมาชิกอีกไหม
ในเรื่องของการปลูกข้าวปลอดภัยหรือเราเรียกว่าข้าว GAP ก็คือการผลิตที่ดีในการปลูกข้าวนะครับเพราะว่าโรงสีของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานเรื่องของ GMP จากกรมการข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเราจะให้ครบวงจรนั่นก็คือเรื่องของการส่งเสริมให้สมาชิกของเราปลูกข้าว GAP หรือการปฏิบัติที่ดีในการปลูกข้าวรับรองในเรื่องของความปลอดภัยทั้งคุณภาพข้าวแล้วก็คุณภาพของเครื่องจักรที่เราผลิตออกมา
ยิ่งเป็นการรับรองอีกว่าข้าวของเรานั้นเนี่ยได้มาตรฐานระดับสากลนั่นเองแหมคุณผู้ชมคะเอกเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมกรมส่งเสริมสหกรณ์ถึงได้เน้นและมีการส่งเสริมอยู่เสมอให้เกษตรกรนั้นมีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพนั่นเองค่ะเพราะว่านอกจากสมาชิกของเราเนี่ยนะคะจะมีรายได้ดีแล้วยังทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนะมีข้าวที่ดีปลอดภัยและได้มาตรฐานอีกด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากเลยค่ะที่พาเอ๋เนี่ยมาชมโรงสีข้าวของสหกรณ์ซึ่งได้มาตรฐานของ
ใช่
GMP เลยแถมยังพูดคุยกับเอ๋ในวันนี้ได้รับความรู้ไปเพียบเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่พี่เล็กคะเอ๋รู้สึกกังวลจังเลยค่ะเพราะว่าขาดอยู่อย่างนึงอะค่ะ
อะไรครับ
ยังไม่ได้คุยกับสมาชิกสหกรณ์เลยค่ะพอดีเอ๋ได้ยินมาว่าสมาชิกของที่นี่เนี่ยไม่เปลี่ยนใจไปขายข้าวที่อื่นเลยมาขายข้าวที่สหกรณ์ที่เดียวเท่านั้นที่อยู่ด้านหลังนี่หมดเลยปะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โหดีจังเลยนะคะถ้าเกิดว่าเอ๋ได้คุยกับสมาชิกสหกรณ์ก็คงจะดีนะคะพี่เล็ก
งั้นเดี๋ยวเราไปที่ยังจุดรับซื้อของที่ทางสหกรณ์รวบรวมข้าวเลยดีกว่าครับ
เฮ้ยดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่เล็กไผ่ไปเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
เอ้าลุงพัดลุงเสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้มาขายข้าวกันเหรอคะว่าแต่วันนี้เนี่ยจะมาขายคนละเท่าไหร่ดี
ประมาณ30 ตันนี้จะได้ครับ
โอ้30 ตันเลยเหรอคะแล้วลุงเสาล่ะคะ
ประมาณ20 กว่าตันครับ
20 กว่าตันเลยโอ้โหขนกันมาเยอะขนาดนี้ทำไมต้องมาขายที่สหกรณ์ล่ะคะแสดงว่าดีกว่าขายข้างนอกหรือเปล่าอะคะ
ดีกว่าแน่นอนเลยครับ
ดีกว่ายังไงล่ะคะลุงพัด
เพราะว่าสหกรณ์มีโครงการดีๆให้กับสมาชิกทั้งสองโครงการ
อ๋อ
ทั้งโครงการเมล็ดพันธุ์และโครงการผลิตข้าว GAP ข้าวคุณภาพครับ
เอ๋ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยนะคะเน้นมากในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพดีคุณลุงคะคุณลุงได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างได้อะไรจากโครงการนี้บ้างคะลุงเสา
รู้สึกว่าดีครับราคาข้าว เมล็ดพันธุ์จะสูงกว่าราคาตลาดกลาง
ค่ะ
ทั่ว ทั้งปี1 บาทนะครับนะ แล้วก็ได้ค่าตอบแทน ขนส่งอีกกระสอบละ10 บาทข้าวเราผ่านมาตรฐานจากคณะกรรมการได้อีก 15% 20% 25% นะครับ
ค่ะ
ผลประโยชน์ที่สมาชิกอาจจะได้รับจากโครงการของสหกรณ์นะครับก็จะมี ด้านปัจจัยการผลิตและก็เงินทุนที่สหกรณ์จะ ช่วยเหลือสมาชิกที่เข้าโครงการนี้ตลอดเลยฮะ
หลังจากที่เรามาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีแล้วเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของเราเปลี่ยนแปลงไหมคะลุงเสาคะ
ครับเปลี่ยนแปลงครับ
เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะคุณลุง
เปลี่ยนแปลงทางที่ดีครับ
ดีในเรื่องไหนบ้างคะคุณลุงคะ
โอ้สุขภาพร่างกายดีดีมากครับครอบครัวอยู่ดีมีสุขครับ
ค่ะนอกจากตัวเราเองจะมีสุขภาพที่ดีแล้วครอบครัวของเราก็มีสุขภาพที่ดีด้วยแล้วของคุณลุงพัฒน์ล่ะคะ
ครับผม ครับผม
ก็สิ่งแรกที่เราจะได้รับจากโครงการนี้ก็คือหนึ่งเรื่องเงินคือราคาข้าวที่ราคาจะสูงขึ้นจากท้องตลาดทั่วไปนั่นปัจจัยการผลิตต้นทุนการผลิตก็จะลดลงนะคือได้รับการ สนับสนุนจากสหกรณ์ตลอดทั้งว่าจะเป็นปัจจัยด้านปุ๋ยด้านเงินทุน นะครับแล้วอีกอย่างนึงคือความสามัคคี
แล้วแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางสหกรณ์เนี่ยมาดูแลเราขนาดนี้เริ่มจากลุงพัฒน์เลยค่ะ
ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ สหกรณ์นะในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพรวมถึงผลิตข้าว GMP ที่มีคุณภาพเพื่อ แปรรูปในโรงสี GMP ของสหกรณ์เราเนี่ยฮะ ซึ่งเราเป็นเจ้าของด้วยนะฮะ
โห
ในส่วนที่ว่าจะส่งเสริมให้สมาชิกได้บริโภคข้าวที่มีคุณภาพปลอดภัยจาก สารเคมี
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณลุงเสากับลุงพัดมากเลยนะคะที่สละเวลามาคุยกับเอในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
แหมคุณผู้ชมคะเออิจฉาพี่ๆชาวสหกรณ์การเกษตรเชียงแสนจำกัดจังหวัดเชียงรายแห่งนี้จังเลยค่ะที่เขามีโรงสีข้าวสหกรณ์ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน GMP เป็นของตัวเองค่ะเอเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าถ้าเกิดสมาชิกนั้นมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในระบบสหกรณ์ก็จะทำให้สหกรณ์สามารถเดินหน้าไปได้อย่างก้าวไกลและมั่นใจอีกด้วยค่ะส่งผลให้สมาชิกของสหกรณ์นั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและที่สำคัญประเทศไทยของเราก็จะแข็งแรงเพราะว่าเราสามารถพึ่งพาตนเองได้จริงไหมล่ะคะพี่ดาวคะ
ขอบคุณน้องเอด้วยนะคะที่นำเรื่องราวน่าสนใจมาฝากเราค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสหกรณ์การเกษตรเชียงแสนจำกัดจังหวัดเชียงรายนะคะแน่นอนค่ะการที่เราใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพที่ผลิตโดยสหกรณ์นั้นก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตรวมไปถึงเป็นการเพิ่มรายได้ที่สำคัญนะคะก็จะมีแหล่งจำหน่ายผลผลิตที่แน่นอนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาให้กับสมาชิกของสหกรณ์รวมไปถึงนะคะก็จะทำให้การสหกรณ์มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะส่วนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีกิจกรรมดีๆรอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะกับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านฝายมอนอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการบูรณาการศึกษาพัฒนาการใช้ประโยชน์พื้นที่กรมการสัตว์ทหารบกกองทัพบกจำนวน 770 ไร่เพื่อการผลิตอาหารสัตว์คุณภาพดีหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งด้วยความร่วมมือของ 4 หน่วยงานหลักนะคะได้แก่ กรมการสัตว์ทหารบกกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมปศุสัตว์และสหกรณ์โคนมปากช่องจำกัดค่ะ สำหรับการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่ายและตำบลวังไทรจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนรอบหน่วยทหารและเป็นพื้นที่ที่เลี้ยงโคนมเป็นจำนวนมากดังนั้นโครงการนี้จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะทำให้สมาชิกสหกรณ์มีพืชอาหารสัตว์คุณภาพดีราคาถูกอีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงโคนมแบบครบวงจรตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะอย่างโครงการคืนความสุขให้ประชาด้วยสินค้าสหกรณ์ค่ะเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมานายโอภาสกลั่นบุตรอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในงานแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลของขวัญปีใหม่ 2558 โครงการคืนความสุขให้ประชาด้วยสินค้าสหกรณ์ณสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สินค้าและผลิตภัณฑ์จากสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศให้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทั่วไปมากยิ่งขึ้นค่ะอีกทั้งยังเป็นการขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าสหกรณ์อีกทางหนึ่งด้วยซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและราคายุติธรรมเพราะมีบริการจัดกระเช้าสินค้าให้อย่างสวยงามด้วยนะคะและพิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปก็จะมีบริการจัดส่งฟรีเฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะโดยจัดจำหน่ายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 มกราคม 2558 ณ กรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศกรุงเทพมหานครค่ะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.cpd.go.th ค่ะ
ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2558 ในนามของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผมขออำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์เกษตรกรทั้งหลายได้เคารพนับถือ จงช่วยดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์เกษตรกร จงมีความสุขในชีวิต มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และขอให้ท่านเป็นกำลังหลักสำคัญในการช่วยกันพัฒนาสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งยั่งยืนต่อไป กรมส่งเสริมสหกรณ์จะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสมาชิกทุกคน พี่น้องเกษตรกรคนไทยทุกคน ขอให้ท่านมีความสุขโดยทั่วหน้าตลอดปี 2558
มาถึงช่วงของการตอบจดหมายค่ะจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะวันนี้ทีมงานเลือกไปรษณียบัตรมา2ฉบับค่ะฉบับแรกมาจากคุณจิราชัยแสนสุขนะคะจังหวัดนครปฐมบอกว่าติดตามรายการนี้ทุกวันอังคารเลยค่ะเป็นรายการที่น่าสนใจเพราะว่าได้รับทราบข่าวสารการเคลื่อนไหวของสหกรณ์แล้วก็นำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็ได้ใช้ต่อยอดความรู้ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนอีกหนึ่งฉบับค่ะมาจากคุณธนพัฒน์ขันติอุตสาหกุลนะคะจากกรุงเทพบอกว่าติดตามรายการนี้เป็นประจำรายการนี้ทำให้ได้ความรู้และแนวคิดมากมายขอให้นำเสนอออกมาอีกเยอะๆและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับไปรษณียบัตรทั้ง2ฉบับจะได้รับเสื้อนะคะเป็นเสื้อที่ระลึกจากทางรายการของเราค่ะคุณผู้ชมเองสามารถเขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรเข้ามานะคะติชมรายการได้ค่ะตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับการส่งเสริมนะคะให้สหกรณ์เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนั้นถือว่าเป็นบทบาทสำคัญนะแล้วก็เป็นสิ่งที่กรมส่งเสริมสหกรณ์นั้นพยายามพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยในปี 2558 ค่ะได้กำหนดให้ปริมาณการผลิตเป็น 40,000 ตันและในปี 2559 นะคะก็จะเพิ่มปริมาณการผลิตเป็น 42,000 ตันค่ะและมีการเพิ่มจำนวนสหกรณ์นะคะที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพิ่มขึ้นเป็น 90 สหกรณ์ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการยกระดับนะคะสหกรณ์ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นด้วยค่ะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถนะคะในการแข่งขันกับตลาดรวมไปถึงเพิ่มคุณภาพความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นการเสริมสร้างบทบาทหน้าที่ของสหกรณ์ให้เป็นองค์กรของเกษตรกรทุกคนค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วนะคะสัปดาห์หน้าค่ะเช้าวันอังคารพบกันได้ใหม่กับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ